ที่ที่เรากำลังจะไปกางเต็นท์วันเนี้ยก็คือเป็นที่ที่พี่จองกับพี่คาเรนเคยมานะคะ
Our hearts beat
โอ้สวยว่ะ ถนนที่ แบบ
to the city streets.
สุดลูกหูลูกตาแล้วข้างหน้าเป็นภูเขาชอบ
We began to feel the
ไอ้ยา
มีหลุมบ้างเล็ก
fire.
โอ้
น้อย
โอ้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 
กรุบกริบกรุบกริบ
โอ้โอ้
We rise like
อ๋อ พอหยุดเกาเขาจะเป็นอย่างนี้เขาจะเป็นอย่างนี้
tall buildings as the chemicals, they take us higher.
น่ารักมาก
The night's young and it's just begun.
สวัสดีครับทริปนี้เรากำลังเดินทางไปแคมปิ้งกันนะ ก็เป็นทริปปลายปีเนาะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่สวนผึ้งราชบุรีนะครับ ก็จะไปตั้งแคมป์กลางเต็นท์ แล้วก็หลังจากนั้นเราจะเดินทางต่อไปกาญจนบุรีทองผาภูมิก็จะไปพักแถวนั้น ที่แรกนะครับก็คือที่ ปันหวานแคมป์กราวด์ สวนผึ้งราชบุรี ดูอากาศคร่าวๆแล้วนะครับ ก็ ช่วงของของอุณหภูมิเนี่ยจะอยู่ประมาณที่ สิบเก้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสนะครับ ก็แล้วแต่ช่วงเวลานะ ก็ถือว่ายังเป็นช่วงที่อากาศเย็นค่อนข้างเย็นอยู่
ถนนโล่งมากข้างหลังไม่มีรถเลยทำไมฟินอย่างนี้ ไม่ออกต่างจังหวัดได้ไหม
วันนี้เราเดินทางมาสามคนนะครับ
พาน้องจิวมาเปิดประสบการณ์
เออนานๆจิวหยุดที
การกางเต็นท์นะครับ
ดูว่า
เขาจะหนักเขาจะประทับใจกับการกางเต็นท์ของเราหรือเปล่า
ดูว่าจะไปต่อไหม
ไปต่อหรือพอแค่นี้ เมื่อเช้าแค่เปิดรถมาจิวบอกว่า โอ้ มันเยอะไปไหมอะแม่
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like
เลยแยกชัดป่าหวายมาแล้ว เราเข้ามาเรากำลังจะเข้าไปในที่ลานกางเต็นท์
tall buildings as the chemicals, they take us
เราไปพักที่ปันหวานใช่ป่ะ ที่ปันหวานอ่ะเขาก็
อืม
higher.
จะส่งแบบข้อความ message มาให้เราเลยว่าเออมีร้านค้าชุมชนนะ
The night's young and it's just begun
สามารถโทรสั่งได้นะอะไรอย่างเงี้ย
as she puts her hand in mine.
เนี่ยจองคันแรงบอกว่าบ้ามาก
We wanna chase the night, wanna dance to the light,
วิวบ้ามาก
หมายความว่าอะไร
pull stars from the sky, just two hearts running wild.
ก็ สวยแบบสวยจะเป็นบ้า บ้ามาก
Never sleep, never stop.
ที่ที่เรากำลังจะไปกางเต็นท์วันเนี้ยก็คือเป็นที่ที่พี่จองกับพี่คาเรนเคยมานะคะ อารมณ์เหมือนเราก็ตามรอยเขามา
แต่เราก็บังเอิญมาเจอนะ
บังเอิญ
เพราะว่าหามาเรื่อยๆก็ที่อื่นจริงๆเราจะไปที่อื่นแต่ว่ามันเต็ม
เพราะว่าว่างพอดี <laughs> ใช่
นี่พอเลื่อนไปเลื่อนมามาเจอที่นี่ อ้าวนี่มัน ที่ที่จองคันแลนเคยมานี่ เส้นทางค่อนข้างสวยนะ
ใช่
เข้ามา บริเวณสวนผึ้งเรา
มันคือการทำถนนคดเคี้ยวตาม แม่น้ำอะนะคิดหนูคิดว่านะตามภูเขาตามไหล่เขา มันก็เลยแบบเนี้ยมันก็เลยคดเคี้ยวเนี่ยถนน
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
ซ้ายมือเมื่อกี้ เออนั่นแหละเขาทำอะไรแม่ถามอยู่อ่ะอ่านป้ายไม่ทัน
ชิบหายโฟโต้
เหรอ
ถ่ายรูป
ชิบหายเนี่ยนะ
เอออยู่เนี่ยไม่อยากจะพูดนะขับมาตั้งนานแล้วยังไม่เห็นป้ายปันหวานเลยเนี่ย
นี่ไงเขาถ่ายรูปที่แบบว่า
อ่ะ
คนลงเขามา
อ่า
แล้วเขาก็เอาไปโพสต์ในเฟซในเพจ
ใครจะซื้อก็
เขาน่าจะให้ save ได้เลย มั้ง ไม่แน่ใจ
Two hearts running wild. Now the morning
โอ้สวยว่ะแบบที่แบบขับรถแล้วข้างหน้าเป็นภูเขาอะถนนที่แบบสุดลูกหูลูกตาแล้วข้างหน้าเป็นภูเขาอะชอบ
As the hours pass,
ทริปสปันต้องมาแล้วล่ะ อะไรนะ
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top,
ลงไปก้อนเลยทีเดียวจำจำจำ
ทั้งเนินทั้งหลุมกูไม่รู้จะหลบอะไรเลย
หลุมก่อนเนิน
เออโอ้โหบ้ามากศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่า
อืม
วิ
ไปยังไงต่อเนี่ยเนี่ยเราเห็นป้ายปันหวานหรือยังจิวแม่ไม่เห็นเลยเนี่ย
นี่ไง
ไหนวะอ๋อ
นี่ไงปันหวานไม่หวานตรงไหนซีเจีย
โอเค
ไปเล็กนิดเดียว
แล้วซีดดีต่างหากมีกระดังเก้า
อันนี้เราเดินทางมาถึงทางเข้าของปันหวานแคมป์กราวด์เรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็ทางตอนเข้ามามันก็จะเป็นขรุขระนิดนึงอะเนาะเป็นดิน
อืม มีหลุมบ้างเล็กน้อย
อายะ อม อมอมมองเปออมอมอะอมอมอะ
กรุบกริบกรุบกริบ นิดหน่อยไม่พอทนได้พอให้ได้รู้สึกว่า adventure
ไอเออ
นิดหน่อย
ไอ้หนู
สวน
หลบป้าหน่อยลูก โอ้ยมึงกลัวรถกันหน่อยนี่เขาปลูกอะไรเนี่ยโอ้ฟักทอง
ดูทาง
โอ้โอ้
ดูทางนะจ๊ะดูทางนะจ๊ะ
เห็นจะเห็นอยู่จ้ะ
มัวแต่ชม
ปันหวานแคมเก้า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 
เอาถ่ายดิพี่บัส
ป้าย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 แงนขึ้นไปแงนขึ้นไป โอ้คนเต็มร้านเลย มาช้า <laughs> เกะกะเปล่า พี่คะมีข้าวร้านข้าวอะไรตรงไหน
มีครับ
มีสั่งได้ตามที่พี่ส่งนี่ให้ใช่ไหม
ใช่ครับเขาจะมาส่งให้ครับ
หนูต้องจ่ายตังค์เพิ่มอีกใช่ไหมเพิ่มก่อนใช่ไหมคะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งคืนใช่ใช่ครับ
คนก็พอสมควรแต่ยังไงเขาก็จำกัดคนอยู่แล้วนะมันก็ประมาณนี้
ไม่แต่หนูรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แบบ
แล้วพี่เขาให้เราไปทางไหน
ไม่ได้หนาแน่นมาก เข้าไปตามทางเขาว่างั้น
ไหนเนี่ยตรงนี้ได้ไหม
ได้
แม่ปลั๊กไฟก็อยู่ตรงนี้
อืม
มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยพี่ติว
น้ำอยากกินก็
เพราะว่ามันก็ต้นไผ่ตรงนี้ก็เป็นริมน้ำเนี่ยเราก็มาเล่นน้ำตรงนี้ได้ น้ำวัด โซนนี้ของแต่ก็จะเป็น เอ็ม หก นะคะ รางจุดกางเต็นท์ เอ็ม หก แล้วก็จะมีทางด้านโน้นอีกอ่ามันบริเวณนี้สามารถจอดแบบแคมป์คาร์ได้นะ ฝั่งนู้นฝั่งตรงข้ามนั้นก็จะเป็น ฝั่งตรงข้ามจะเป็นอีกลานหนึ่งนะคะทางด้านนู้นนะคะก็จะเป็นลานหญ้านะลานสนามหญ้าเขาก็จะไม่ให้เอารถเข้าไปตรงสนามหญ้านะคะเราต้องจอดบริเวณรอบนะคะถ้าใครจะกางที่สนามหญ้าเนาะ ตรงไหนตรงนี้ใช่ไหม หมาเดี๋ยวก็ตั๊กแตน โอ้ยดูตั๊กแตนดิ ฮัลโหล ทางเข้าอยู่นี่ แล้วมาหน้าต่างเธอจะเข้าบ้านทางหน้าต่างก็ได้นะ เปิดกว้างเลยเปิด เดี๋ยว ขอเกาหน่อยเกาให้หน่อยค่ะ แต่กำลังกันตะกตีเลยกำลังสบายชอบรับแขกน่าดู พอหยุดเกาเขาจะเป็นอย่างนี้เขาจะเป็นอย่างนี้ น่ารักมาก เนี่ยเดี๋ยวแม่ อืมยืนทำกับข้าวเหรอ
กินข้าวเลยจิว
ไป ฝาแล้วเราก็ เบาแก๊สนะ เบาไม่ได้ แม่จะแบ่งอันนี้ให้ มันก็กินได้แล้วนะเนี่ย อีกหน่อยก่อน อยากยกถ้วยแบบยกถ้วยน้ำจิ้มมาไม่ต้องยกจานก็ได้
ไม่ได้เข้ามาแบบไอ้นี่นะจนกว่าเราจะไปแบบเล่นกับเขาอะ
เยอะนี่นะ
มาทำหน้าดิ
รอก่อนนะ
หิวใช่ไหม
เอาให้มันหน่อยก็ได้มั้ง
รอนะรอนะ
ชื่ออะไรเราอะ
ไม่รู้เรียกมันว่าหน้ายิ้ม
ยังไม่อิ่มหรือยังไง
ใช่ไหม
อ่ามันมีขวดน้ำเปล่าอยู่ในนี้ปะ
เดี๋ยวเราจะ อ่ะกำลังจะออกจากปันหวานแคมป์กราวด์กันนะคะ แล้วก็ เราจะไปที่ กาลาฮิล แคมเปเน็ตที่กาญจนบุรีทองผาภูมินะคะ ใช้เวลาเดินทางก็ประมาณสามชั่วโมงครึ่ง